สวัสดีจ้าวันนี้สิพากันไปตลาดได้อจ้า นี่จ้าบรรยากาศในรถ
เหยียบม้าแมวเด้อไปหมาเด้อ
ไปตลาดกับแม่วันนี้นะนี่น้องปุ๊ปุ้มปู Channel นี่กำลังไปตลาดจ้าเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดเด้อจ้า โอ้ยลืมบ่ทันได้ถ่าย
แม่เราเคลียร์อยู่หม้องนี้
โชเฟอร์อยู่
อืม
อืม
เออ
นี่จ้าโชเฟอร์กำลังขับรถเด้อจ้า
เราก็ต้องไปคุยอีกเด้อบัด
เนี่ย
กำลังเดินทางไปตลาดบ้านไผ่ตลาดเช้า
ฮะ สั้นเธอก็ไปนู่นแล้วเธอก็ไปบอกแม่ว่าให้แม่ไปคุยกับเขาแล้วเราถึงมาถึงแล้วเราก็ปับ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 เอามากองเลย มาหลายแล้ว
อันนี้มัน
จ้าก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปตลาดเด้อจ้า
อีหลี เพราะว่าบางคนเนี่ย
นี่จ้า
บางคนนะ
เข้าอำเภอบ้านไผ่
ไปหาหมอไปหาหาหยังก็บ่ได้บ่บ่บ่หาย เป็นอยู่หั้นล่ะ
ประมาณ
เขามาเปลี่ยนให้ก็
เจ็ดกิโล
ก็ดีขึ้นก็บ่เจ็บตั้งแต่นั้นมาก็บ่เจ็บอีกเลยเรื่อยเปื่อย
จ้าตอนนี้รถก็ติดอยู่เด้อจ้าไฟแดงต้องห่วงนี่เป็นรถ
อบตเป็นเหตุดูสิอบตเป็นเหตุเขาแห่กันกลับมาเลือกอบตเอ่อเบิ่งใน Facebook ก็ว่าอบตเป็นเหตุ
ที่เพิ่นรถมาจากกรุงเทพมายาวเลยจ้าเพิ่นก็สิมาเรียกอบตจ้าอ่าไฟเขียวแล้วเลี้ยวเข้าตลาดบ้านไผ่
แม่ว่าเราก็เอาทุกช็อตนะ
ทุกช็อตแล้วทุกคลิปเลยจ้ะ
เจ้าสิเอาทุกช็อตปานนั้น
อ้าวไปค้อนบานได้ละไป
อืม
จ้าโอ้
กิโล
ต้องได้พักอีกอะ
ตอนนี้กำลัง
นู่นแหละต้องไปนอนเด้อ
เข้าในตัวเมืองเด้อจ้า
ฮะ
ต้องไปนอนเด้อ
เอ่อกำลังสิ
นอนเฮ็ดหยัง
เข้าบ้านไผ่ไอ้
พักผ่อน
ตลาดบ้านไผ่จ้านี่
บ่ เป้มันแฮ่งงงแงงงแงงอยู่
ฮอดแล้ว นี่จ้าคือหอนาฬิกาบ้านไผ่จ้าตอนนี้กำลังสิเข้าสู่ตลาดเด้อจ้า
เอาไปร้านเติมแก๊สได้เนาะ
อืมไปก่อนเลย
ขั้นตอนแรกก็เติมแก๊สก่อนเด้อจ้าแก๊สหมด
สิมาเอาอิหยังมันจะถ่าย
จ้าตอนนี้ก็เติมแก๊สเด้อจ้า ตอนนี้กำลังมาร้านแก๊สเติมแก๊สด้วยจ้า เป็นยัง จักบาทก็ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบค่ะ จ้า เติมแก๊สเสร็จแล้วจ้า จ้า ตอนนี้ก็มาตลาดเช้าเด้อจ้า หมู อ่าอ่าอ่า
ตลาดอะไร
จ้า ตอนนี้ก็ก็กำลังเดินหาซื้อของเด้อจ้ากับพี่สาว ก็เดินกันไปเรื่อยเรื่อยจ้า จักสิซื้ออิหยังกันแหน่ หวดเด้อจ้านี่ อืม เออ ไปรถ โอ้หมักพริกไปทำไมตำแจ่วหนึ่งผักตำแจ่วเนี่ย นี่แหละนี่แหละแนวใส่ดีตัวละร้อยตัวละร้อยติ
บ่เก้าสิบ
เก้าสิบนะพี่น้อง
เอาหลายตัวก็ลดให้
อ๋อ เอาวะล่ะนี่หน่อย นี่ก็ร้านรองเท้าถุงเท้าเด้อจ้า แล้วก็
ตอนนี้ก็แวะซื้อถุงเท้ารองเท้าอยู่จ้า
ซื้อ ซื้อถุงเท้าอยู่ก่อนจ้า
อากาศเริ่มหนาวแล้วก็แวะซื้อ ถุงเท้ากัน
ไหนอ่ะคู่ไหนอ่ะ
อะไรเลือกอะไรลูกสามคู่ห้าสิบ
ไหนของของของเด็กคู่เนี้ยมันมีลายไหนบ้าง
นู้นทางนู้นค่ะ
อืม
ว่ามันมึงก็ยังบอกไปบอกอย่างนั้นนะ
ติ ไปว่าเฮ็ดคลิปจ้า ตอนนี้ก็ฮอดตลาดแล้วเด้อจ้าย่างเบิ่ง ของอยู่ของกินเด้อจ้า ช่วงเช้า
ตำบักหุ่งจ้ะ
คนคึกคักเด้อจ้านี่ ไปเลี้ยวไปซื้อใส่ไก่นะ ปลาดุกกันเนาะแม่ ยายบ่ทันได้สั่งอยู่ นี่ล่ะนี่ล่ะไปน้อยๆเบิ่งดูร้านนี้ล่ะ นี่บ่
ร้านไหน
นี่ร้านนี้ล่ะอืม
จัดไปด้วยน่ะนะ
เอา
ได้ก็ต้องไปเฮ็ดน้ำยายาก
แม่
แซ่บไม่เฮ็ดน้ำยาแซ่บน้ำยา
แซ่บก็เลยไม่กินกันอีก
แม่ แซ่บอีก มีเจ้าก็กินจนเบิดกินเอง ไป ขอบคุณค่ะเอาไปเลยแล้วเนี่ยสามา
โอ้หาเอา
ต้ม
อืม กินกันบ่ล่ะ
แสดงว่าชอบอะไรมา
ฮะ อิหยังก่อน จ้าก็แวะซื้อมัน มันปิ้งนะจ้า นี่เอายี่สิบบาทผสม จ้า จ้าก็มาฮอด บะมาฮอดรถเลยเด้อจ้านี่ เยอะแยะ ของซื้อมีแต่แนวกิน นี่จ้า จ้าส่ำนี้เด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า